อ่ะ
สวัสดีครับจะมารีวิวการใช้งานเครื่อง F5Proplus สิบแปด ลูกปืนพันวัตต์นะครับนี่สั่งซื้อเครื่องพันวัตต์ตัวนี้มาจากโก้โคราชนะครับซุ้มเพชรเกรียงไกรนะครับวันนี้มาดูกัน อ้อยน้ำหนักสองกิโลนะครับ อ่าอ้อยน้ำหนักสองกิโลนะครับ อ่ามาดูกันว่าจะคั้นน้ำได้เท่าไหร่นะครับ ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนออเดอร์เยอะๆนะครับรอบเครื่องเร็วมากนะครับสำหรับเครื่อง สิบแปดลูกปืนพันวัตต์นะครับนะฮะ นี่เร็วมากนะครับไม่ได้แตกต่างจากเครื่องตัวเก่าที่ผมใช้อยู่เลยนะครับเร็วมากแต่เครื่องตัวเก่ามันรอบเร็วแต่ว่ามันต้องรีดซ้ำไปซ้ำมาหลายๆรอบนะครับ แต่สำหรับตัวนี้นะ รอบเดียวแห้งสนิทนะครับ เห็นไหมฮะ รอบเร็วมากนะครับ
โอ้ยังมาเลย
แห้งไหมแห้งนะ
เหยียบไหม เออนี่
รอบเครื่องเร็วมากนะครับ สังเกตนะครับการดึงอ้อยเข้าไปรอบเครื่องเร็วมากนะครับเห็นได้ชัดนะครับ
เออ
นี่คือการอัปเกรดพัฒนาล่าสุดนะครับของรุ่น
มาเร็วๆไป
เอฟ ห้า นะครับโปรพัทสิบแปดลูกปืนพันวัตต์นะครับ แห้งสนิทครับเนี่ยที่มาของคำว่ามดร้องไห้นะครับ
อะไรกันเนี่ยนี่มันคือกล้วย
เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะได้น้ำอ้อยเท่าไหร่ นะครับ
ทิ้งนะ
ที่นี่หาดใหญ่สงขลานะครับ ส่งจริงครับโก้โคราชซุ้มเพชรเกรียงไกร ไปดูกัน นี่ถ่ายตรงๆขยับมาฝั่งนี้ นะครับ อ่านี่อ้อยสองกิโลนะครับเห็นไหมฮะ อ้อยสองกิโลอันนี้รวมรวมน้ำหนักเหยือกนะครับหักน้ำหนักเหยือกออกเหลือกิโลครึ่งนะครับ อ่าการันตี เอฟ ห้า นะครับได้น้ำไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยซีซีอย่างแน่นอนนะครับครับผมสวัสดีครับ